คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดย ครีมเปลี่ยนสีผมฟาเกอร์เสน่ห์ของผมเสน่ห์ของคุณซูเปอร์ชิลและชิลวันสีตระกูลแกร่งเหนือกว่าทุกคุณภาพสีจาก TOA ชิลซีรีส์
มีตรงไหนที่ชื่อว่า สมัยก่อนหลวงปู่ทิมน่าจะทำอะไรกับพื้นที่ไว้อะนี่เข้าไปได้ไหมฮะ
นี่ไง
ที่หมอบีตามหาไง
หมายถึงว่าเขาบอกว่า
อันนี้ไม่ออกนะ
หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เกจิสำคัญอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นที่นับถือของผู้คนทั่วประเทศว่ากันว่าอภินิหารของท่านนั้นมีอยู่มากมายอย่างเช่นเมื่อครั้งที่ท่านรับกิจนิมนต์ในพิธีกรรมแห่งหนึ่งจนกระทั่งน้ำมนต์ที่มีอยู่ครึ่งองค์เกิดเดือดพล่านขึ้นมาให้พุทธศาสนิกชนได้เห็นโดยทั่วกันเกิดเป็นความอัศจรรย์ที่ชาวบ้านต่างเล่าขานสืบต่อกันมา
ตอนนั้นก็ประมาณสักปี 43 ได้นะฮะรีบไปทำงานเพราะตื่นสาย
ครับ ครับ
แล้วก็มีรถเก๋งอ่ะแล้วก็ชนท้ายแล้วก็
ครับ
พอชนท้ายปุ๊บผมก็คาที่มอเตอร์ไซค์เลย ช่วงที่เราสลบอยู่เนี่ยก็ มีคนอ่ะมาชวนเรา
ครับ
ครับมาชวนเราแล้วก็ดึงแขนว่าให้ไปงานศพ
ในฝันเหรอฮะที่คนชวนคุณ
ครับ ใช่ครับ3 วันผมถึงฟื้นส่วนตัวเราเองก็ไม่เป็นอะไรหลังจากที่สแกนแล้วนะฮะ
ฮะ เชื่อว่าบารมีของหลวงปู่ทิม
ครับบารมีของปู่ทิมที่ท่านช่วยไว้หลังจากนั้นผมก็เริ่มศรัทธาแล้วก็นับถือมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เรื่องราวปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทิมนั้นมีปรากฏให้เห็นอยู่มากมายทั้งคำบอกเล่าและข่าวในโซเชียลมีเดียต่างๆโดยเฉพาะเหตุการณ์รอดตายจากอุบัติเหตุที่หลายคนเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ทิมช่วยชีวิตเอาไว้หรือแม้กระทั่งรอดตายก็มีปรากฏให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง
เหตุหนึ่งที่ประสบกับตัวเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราขับรถขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีเนี่ยมันมีเสียงแว่วๆสักระยะหนึ่งนะเราขับรถไปอ่ะแต่ตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเราหลับในอ่ะ เพราะเราขับไปอ่ะเราเห็นภาพหลวงปู่ทิมอ่ะ ขึ้นเต็มหน้ากระจกรถเต็มหน้ากระจกรถเลยนะแล้วเราตกใจพอตกใจในช่วงนั้นน่ะมันเหมือนมีคนมาหักพวงมาลัยเราออก หักพวงมาลัยเราออกพอหักออกปุ๊บเราถึงเห็นว่าไอ้ข้างหน้ามันเป็นรถ10 ล้อมันหลบมาได้ยังไงอ่ะ อันนี้คือตัวเรา จากประสบการณ์
คือผมเนี่ยนั่งทำงานอยู่ที่ร้านขายของ ผมทำอยู่ที่พื้น โทรศัพท์ผมเนี่ยตั้งอยู่บนโต๊ะห่างจากผมไปประมาณ1 เมตร ครับ แล้วก็อยู่ดีๆโทรศัพท์เนี่ย ก็ลั่นพูดขึ้นมาเหมือนเรา search หา Google อะ ว่าวัดละหารไร่วัดละหารไร่เหมือน Google พูดอะครับเป็นครั้งแรกที่มือถือลั่นด้วยแล้วลั่นมาวัดละหารไร่ไม่เคยมาเลย
เป็นเจดีย์ทองของวัดละหารไร่นะครับ
ครับ
แหมปัญหามันเยอะมากหมอบีน่าจะเข้าใจ มีแต่ปัญหาที่เนี่ยผมก็ไม่รู้เกิดอะไรนะอยากจะให้มันเสร็จเพราะว่าเป็นที่คอรหาของหลายคนมาก ค่อยทำกันไป
แล้วคือเมื่อกี้พี่หมอบีบอกว่ามีพระทรงเครื่องอยู่ข้างในทั้งที่เขาไม่เคยมาด้วย
ถูกต้องครับ
และพี่ใหญ่ก็บอกว่าใช่เลย
จริงๆแล้ว ใช่ครับเราเรียกว่าพระพุทธนิมิตพิชิตมาร
ใช่ก็คือปกติเจดีย์เนี่ยเขาจะเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุผมไม่แน่ใจที่นี่เขาทำไปหรือยังสมโภชหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ พอมันยังไม่เสร็จเลยยังไม่ได้ทำครับเพราะว่าจริงๆทำมากะจะบรรจุอัฐิของหลวงปู่ทิมทีนี้ว่าพอมันยังไม่เสร็จมีคนมาอุปถัมภ์อยู่หลายเจ้าก็มันยังไม่เสร็จสักทีก็เลยยังไม่ได้ทำ
ไม่พี่แล้วจริงๆอ่ะ มีตรงไหนที่ชื่อว่า
โอ้ศัพท์นี้ลึกซึ้งเกินไปต้องคนเก่าหรือเปล่า
เหมือนชื่อสถานที่ในเนี้ย
เนี่ยอาคารนี้หรือเปล่า
คนลุกอะสัส
นี่พี่ตั้งเลยอ่ะ ขนตั้งเลยอ่ะดูดิ
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนชื่อหรือยังนะเพราะชื่อนี้ไม่ได้ถูกตั้งขึ้นมาเป็นทางการก็อาจจะตั้งตอนแรกๆก่อนแล้วก็ ไม่ได้ใช้มัน
พี่หมอบีครับแล้วชื่อนี้มีความสำคัญยังไงครับพี่
มันเคยใช้ทำอะไรครับที่นั่นนะครับ
ไม่ผมว่ามันจะเป็นชื่อปัจจุบันอยู่ที่มันมีสถานที่ที่เขากำลังสร้างหรือยังสร้างไม่เสร็จอะตอนนี้มันมีผลเรื่องที่เขาสมัยก่อนหลวงปู่ทิมน่าจะทำอะไรกับพื้นที่ไว้อะ แล้วมันมีผลกับเรื่องการสร้างเจดีย์อะ
ต้องถามคนเก่าแล้วเนี่ย
อุ้ย โอ้ยขนลุกฟู่ๆเลยอ่ะ อันนี้คือเขากำลังหาชื่อคนที่ชื่อใช่ไหม
อันนี้เมนครับโอ้ ศาลาเมนเนี่ยนะ เจอแล้วครับเจอแล้ว
นี่เข้าไปได้ไหมฮะ
ได้ครับ
นี่ไง
ที่หมอบีตามหาไง
ที่เขาบอกอ่ะ
เจ้าของอยู่ตรง นี้ครับ
โอ้โห
ก็เลยตั้งชื่อศาลานี้ จริงแล้วแต่ก่อนเนี่ยเราใช้สำหรับการบวชชีพราหมณ์เวลาคนมาทำปฏิบัติธรรมด้วยนะครับแต่หลักๆก็อย่างว่าแหละครับเป็นศาลาในการฌาปนกิจศพ
ครับ
ก็ไม่ค่อยได้สัมผัสมากก็เลยไม่รู้คำนี้นะครับ
พี่บีแล้วคือยังไงครับ
อ๋อไม่คือเขาบอกแค่จุดตำแหน่งสถานที่เพราะถ้าเรามองไปตรงนี้มันคือเจดีย์
ครับ หมายถึงว่าเขาบอกว่า
อันนี้ไม่ออกนะ
ถามดีกว่าพี่ซันกับพี่เล็กเนี่ยรู้สึกไงเวลาเห็นหมอบีแบบสัมผัส พลังงานบางอย่างได้
คืออันดับแรกขนลุกก่อน
ครับ
ว่าหมอบีรู้ได้ไงเพราะว่าขนาดคนในพื้นที่คนในวัดอะยังไม่รู้เลยว่ามีชื่ออันนี้หรือว่ามีสถานที่อันนี้อยู่แล้วว่าทำไมเขาถึงสร้างไม่เสร็จเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างงี้ปูคือวันที่ไปอ่ะคือไปถ่ายกันสดๆเลยแล้วก็จะมีพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนกับคนที่เขาดูแลวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งอยู่ดีเดินไปเสร็จปั๊บพี่บีเขาก็พูดชื่อขึ้นมาชื่อหนึ่งแล้วในนั้นไม่มีใครรู้เลยว่าชื่อนี้คืออะไร
อยู่ตรงไหนด้วย
พวกเราก็เลยต้องเดินหากันเดินออกจากวัดไปเข้าโรงเรียนไปตามศาลาต่างๆแล้วก็ไปเจอชื่อนี้จริงๆที่อยู่ในศาลาที่ในโรงเรียนใช่ไหมครับพี่อย่างนั้นเลย ผมงงว่า คือวัดก็เป็นวัดที่ดังมาก
ด้วย
แล้วก็คนมาทำบุญเยอะมากๆแต่พี่ใหญ่เขาบอกว่าทำไมสร้างแล้วไม่เสร็จสักทีมีอุปสรรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยพี่บีอยากเสริมอะไรตรงนี้ไหมเอาเท่าที่พูดได้ก็ได้ครับพี่
ก็จะเอาอันนี้เป็นคติในการสร้างเจดีย์ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานสากลทั่วไปที่เวลาเขาสร้างกันเวลาเขาสร้างวัดเนี่ย เจดีย์กับอุโบสถเป็นสองอย่างที่เขาต้องสร้างใช่ไหมฮะ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าต้องสร้างอุโบสถก่อนก็จะมีเรื่องเล่าอย่างเช่นครูบาอาจารย์หลายคนบอกว่าต้องสร้างเจดีย์นะเจดีย์เนี่ยสำคัญเขาก็เชื่อกันนะอันนี้คือความเชื่อเฉยๆว่าเหมือนเจดีย์เนี่ยเป็นตัวแทนในการต่อชีวิตยืดอายุเป็นการสร้างเสริมบารมีให้กับครูบาอาจารย์ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเจดีย์ต้องสร้าง
ต้องสร้างก่อน
อันนี้คือบอกคติทั่วไปนะในสากลทั่วไป เจดีย์จะมีอะไรล่ะเจดีย์ก็จะมีข้างบนก็จะเป็นพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นหลักเนาะแล้วจะใส่ของครูบาอาจารย์คนไหนก็ว่ากันไป เพราะนั้นเนี่ยเวลาสร้างเจดีย์เนี่ยครับสำคัญก็คือว่าพอเราสร้างไปในระดับหนึ่งแล้วอะยอดเจดีย์ต้องเสร็จก่อนจะเห็นว่าทุกที่เนี่ย ที่ที่เขารู้เรื่องนี้นะเขาจะสร้างยอดเจดีย์แล้วก็ไปครอบปึ้ง แล้วมันจะทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันสร้างแล้วมันเสร็จ
เร็ว
ใช่
คุณผู้ชมครับเรื่องราวตัวเลขเราถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยเนาะณวันนี้สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ดีที่สุดคือเบอร์โทรศัพท์มันมีส่วนจริงๆใช่ไหมพี่ช้างเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ย
ต้องบอกว่าใครที่สนใจนะหรืออยากจะรู้ว่าเอ๊ะไอเบอร์ที่เราใช้เนี่ยหลายคนไปดูมาหลายที่แล้วตอบไม่ตรงกันสักที่หนึ่งวันนี้มีคำตอบมาให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าเบอร์ที่เราใช้อยู่เนี่ยดีหรือไม่ดีเนี่ยนะครับง่ายๆก่อนเลยนะคุณเข้าไปที่ www.dtac.co.th นะครับหรือว่า search ใน Google ก็ได้นะครับคำว่า DTAC เบอร์มงคลเฉพาะคุณจตุรโชคหรือสแกน QR code ก็ได้นะครับถามว่าให้เข้าไปทำไมเข้าไปเนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้โทรศัพท์ค่ายไหนก็ตามเนี่ยคุณสามารถกรอกวันเดือนปีเกิดของคุณใส่เบอร์ไว้นะครับแล้วก็ในเว็บเนี่ยจะพยากรณ์ให้เลย ว่าเบอร์ที่คุณใช้อยู่เนี่ยได้ A ได้ B ได้ C ได้ D ได้ F นะครับ และที่สำคัญถ้าหากมันคะแนนไม่ค่อยดีเนี่ยก็จะแนะนำเบอร์ที่เป็นเกรดแบบ A บวกมาให้ด้วย
A บวก เห็นบอกว่าคุณทำทีมไว้เลย
ใช่มีทีมพยากรณ์นะครับเพราะว่าเบอร์ล็อตใหม่เนี่ยที่เป็นจตุรโชคเนี่ยเป็นเบอร์ที่เสริมสิริมงคลด้วยเลข4ตัวท้ายใน4ตัวท้ายเนี่ยจะเป็นเลขที่ถูกคัดมาเป็นเลขที่ดีคู่เลขมงคลผลรวมมงคลตรงกับดวงวันเกิดนะครับแต่ว่าต้องรีบนะครับเพราะว่าเบอร์จตุรโชคจะต้องบอกว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ยมีแต่คนอยากได้นะครับเดี๋ยวมันจะหมดนะครับดังนั้นใครที่สนใจในเรื่องเบอร์นะครับไม่เสียค่าเบอร์อยากจะเช็คดวงกับหมอดูเรื่องเบอร์ก็ไม่เสียค่าดูดวงนะครับทุกอย่างฟรีหมดนะครับและได้เบอร์จตุรโชคที่เสริมสิริมงคล4ตัวท้ายทั้งเรื่องความรักการงานการเงินก็เข้าไปที่ www.dtac.co.th หรือว่า search Google dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณจตุรโชคได้ครับ
เบอร์มงคลเฉพาะคุณจาก dtac เนี่ย คือเขามีให้ครบทุกศาสตร์จบที่เดียวแล้วที่สำคัญเนี่ยฟรีค่าเบอร์ไม่เสียค่าเบอร์ใครสนใจครับ search เลยครับ dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณจตุรโชคหรือถ้าใครยังไม่แน่ใจว่าเราจะต้องเปลี่ยนเบอร์ไหมลองเอาเบอร์เก่าของคุณเนี่ยไปเช็คได้ก่อนเลยครับง่ายๆที่ www.dtac.co.th หรือ search Google dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณจตุรโชคครับ
สมัยก่อนหลวงปู่ทิมเนี่ยตอนแรกเนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลน่ะท่านไม่อนุญาตให้สร้างรูปเหมือนท่านเลย ท่านเป็นพระสงฆ์อยากจะไหว้เคารพบูชาต้องสร้างเป็นพระพุทธเท่านั้น
สนับสนุนโดย ครีมเปลี่ยนสีผมฟาเกอร์เสน่ห์ของผมเสน่ห์ของคุณ ซูเปอร์ชิลและชิลวันสีตระกูลแกร่งเหนือกว่าทุกคุณภาพสีจาก TOA Shield Series